สำหรับดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะครับในเรื่องของคนโสดก่อนนะในเดือนนี้นะครับนะประมาณกลางเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้านะครับเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าคน โสดเนี่ยนะราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอใครนะแต่ก็เขาเรียกว่ามันเหมือนแบบ เขาเรียกเหมือนจะดีอยู่แล้วล่ะนะ แต่ก็เจอคนที่อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีสิงห์แบบแหมเขาเรียกว่าถูกใจแต่แหมมันก็ไม่โสดสนิท ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เหมือนต้องไปขอเขากินขอเขาแบ่งนะครับแหมก็อาจจะต้องทำใจกันสักนิดหนึ่งนะอ่ะมาดูคนที่มีคู่กันบ้างนะครับชาวราศีสิงห์เนาะชาวราศีสิงห์ก็บอกว่าแหมต้องระวังในเรื่องของการนะดูแลเงินทองนะครับให้ดีเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยแหมเดือนนี้เนี่ยอาจจะใช้จ่ายเกินตัวนะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องการเงินนะครับนะในเรื่องของไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะครับข้องใจแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดนะหัวร้อนนะฉุนเฉียวอะไรเงี้ยอันนี้ต้องพึงระวังนะครับนะอ่ะนะมีดีมีเสียนะครับความรักนะยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับในเดือนหน้าครับผม